อืมอืม
สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ เป็นยังไงกันบ้าง ได้สารภาพรักกับใครหรือยัง หรือถูกใครสารภาพรักกันบ้างไหมเอ่ย ส่วนของเรา มันเลยวัยรุ่นวุ่นรักมาแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร นั่นไม่ใช่ประเด็น ที่มาพูดวันนี้เราเห็นว่าเป็นวันวาเลนไทน์ เราเลยนึกเรื่องสนุกๆได้ อย่างตอนนี้เทรนด์ Y2K กำลังมาแรง งั้นก็ต้องในยุค สองพัน หรือ Y2K มีการสารภาพรักแบบไหนกันบ้าง อารุป้าพอจะรู้ไหมนะ ว่ามีการสารภาพรักแบบไหนบ้างในตอนนั้น
รู้รู้ก็ทุบหัวลากเข้าถ้ำเลยยังไงล่ะ
น้ำมันยุคหินโว้ย งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า การสารภาพรักในยุค Y2K ที่เราผ่านมา จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่เลยคือ หนึ่ง แบบเบสิก ในแบบเบสิกก็จะมีวิธีหลากหลายเช่นกัน อย่างที่เบสิกสุดๆเลยในวันวาเลนไทน์ยุคนั้นที่โรงเรียน ทุกคนก็จะเตรียมของขวัญ ดอกไม้ และสติกเกอร์เข้าไป โดยซื้อจากร้านค้าที่ดักรอเอาตังค์ของคุณหน้าโรงเรียน
เฮ้ยวันนี้แกจะสารภาพรักกับใครหรือเปล่า มาซื้อดอกไม้ไปซะดี
อีกทางหนึ่งก็คือซื้อขนมหรือช็อกโกแลตจากโปรโมชั่นต่างๆในวันวาเลนไทน์ ซึ่งบนซองก็จะชอบมีลูกเล่นคำคมต่างๆ เช่น มอบรักนี้ให้พลอย แอบรักรุ่นน้องที่ริมบึง แอบปลื้มรุ่นพี่ที่ห้องปกครอง
เอ๊ะ
หรือถ้าหากยังไม่กล้าพอก็จะเอาของขวัญและขนมไปฝากไว้ใต้โต๊ะแล้วแปะโน้ตเอาไว้แทน อุ๊ย มีคนเอาของมายัดใต้โต๊ะด้วยจากใครกันนะ หรือสุดท้ายหากยังไม่กล้าทำด้วยตัวเอง ก็ฝากเพื่อนไปส่งของให้แทนยังไงล่ะ
เฮ้ยเพื่อน ฝากเอาไปให้ทีดิ
เออ มีคนฝากมาให้น่ะ
ฝากขอบคุณเขาด้วยนะ
ดะ ได้เลย
ส่วนวิธีอื่นๆก็คือใช้ความสามารถพิเศษของแต่ละคนในการสื่อรัก เช่น การดีดกีตาร์ร้องเพลง การว่ายน้ำเป็นรูปหัวใจ หรือแบบเรา เออ เราก็วาดรูปให้เขาเป็นของขวัญ แบบที่สอง แบบพึ่งพาเทคโนโลยี สมัยนั้นเริ่มมีเทคโนโลยีเข้ามาตั้งแต่คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และอินเทอร์เน็ต ที่จะเริ่มเข้ามามีบทบาทในการสารภาพรักมากขึ้น เริ่มแรกเลยตอนที่โทรศัพท์สาธารณะยังนิยมอยู่ ก็จะไปหยอดเหรียญเพื่อโทรไปที่บ้านเขา เพื่อสารภาพรักหลังเลิกเรียน
อืม เออ คือไม่รู้จะพูดยังไงดี อืม สบายดีนะ วันนี้ได้ขนมจากใครบ้างหรือเปล่า อืม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคือว่าเราน่ะ
หากไม่พูดตรงๆ ก็จะเป็นการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส บอกรัก สมัยนั้นมือถือมีปุ่มแค่ไม่กี่ปุ่ม จะเลือกตัวสะกดก็ต้องกดย้ำๆหลายๆครั้ง กว่าจะจบประโยคก็หมดวันพอดี บางคนก็จะโรแมนติกหน่อยนะ โทรไปขอเพลงดีเจให้เปิดเพลงสารภาพรักให้ฟังผ่านรายการวิทยุ
เอาละครับ วันนี้มีคนเข้ามาฝากเพลงสารภาพรักกันนะครับ ให้กับคุณพลอยจากคุณเต้เต้นะครับแหมหวานกันจริงๆ ทีนี้เราไปดูกันว่าเพลงรักนี้จะสื่อไปถึงเขาหรือไม่
กรณีที่ไม่ได้เปิดวิทยุฟัง เราก็จะทำการไลฟ์เพลงลงแผ่นซีดีส่งให้เขาฟัง
ลองเอาไปฟังที่บ้านดูนะ แล้วจะรอคำตอบ
มาถึงยุคอินเทอร์เน็ตไม่ว่าใครก็ต้องเล่น เอ็ม เอส เอ็น ซึ่งเป็นโปรแกรมแชทที่ฮิตมากในคอมสมัยก่อน
เธอ เรามีอะไรจะบอก
I love you. I love you.
สุดท้ายสารภาพรักผ่านระบบแต่งงานในเกมออนไลน์ เป็นปกติของเกมออนไลน์ที่จะมีระบบแต่งงานเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับเกม ซื้อไอเทมของแต่งงานต่างๆ แล้วก็จะได้ชุดแฟชั่นต่างๆเอาไว้โชว์คนอื่นๆด้วย ใช่แล้วฮะ เขาแต่งกับเราแค่เพราะว่าจะเอาไอเทมเท่านั้น สรุปการสารภาพรักในยุค สองพัน ที่เราเจอมาก็จะประมาณนี้นะ แต่ก็อยากรู้ว่าสมัยเนี้ยวัยรุ่นเขาสารภาพรักกันยังไงนะ
ฉันรู้ฉันรู้ ฉลามนั้นชอบงับคุณ แต่ผมนั้นชอบคุณงับ
เอาเป็นว่าทางเราก็อยากรู้จริงๆเหมือนกันว่ายุคนี้มีการสารภาพรักแบบใหม่นอกเหนือจากนี้บ้างไหม ถ้ามีก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สุขสันต์วันแห่งความรัก Happy Valentine นะครับ